สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาครับ เดี๋ยวจะมาทำคลอดกุ้งอีกตามเคยนะครับ วันนี้ว่างครับ ถ่ายน้ำเสร็จเดี๋ยวมาทำคลอดกุ้ง ให้ชมให้ดูอีกแล้วนะครับท่าน แม่นี้ดกใช้ได้เลยนะครับ เต็มไม้เต็มมือ ตรงนี้ซูมหน่อยครับตรงนี้ ยัวเยี้ยเลยนะครับ อื้อหือกุ้งเราแข็งแรงนะไม่ต้องห่วง แม่นี้ประมาณ สี่จุดสาม สี่ ไม่ถึง สี่จุดห้า เท่าไหร่นะครับ ซูมหน่อยครับตรงนี้ซูมหน่อย ดกใช้ได้เลยนะครับ โอ้ เลี้ยงสะอาดนะครับผม ทำคลอดใหม่จะจับกันเป็นก้อนหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตัวเหมือนกันนะกะไม่ถูกเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม